อืมอืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสุขสุขคนพอก็ต้องน้องแทนคือ
แนมเข้าไปนะเขาเปิดหน้อยเดียวนะภาพ กวงมันก็คัก
อืมเลิกหวยมาโอบไปเนาะ
เก่าพี่น้องเอ้ย
มันมัน
ย่ากำลังกินสมพี่น้องเอ้ย
ไปดิพี่น้อง
โอ้
อืม
ร้านกับย่าสิตีกันพี่น้องเอ้ย
เอามาสิลอกให้เนี่ยม
เขาแต่งขึ้นมาเรื่องอืม
กินสมแต่เช้าแต่เช้าแต่แต่
อืมอืม
เพิ่นเอา
งาอาหารไปแก่งที่เจียงมักใหญ่
ตัวแสบเมื่อวานในเขาอันย่าไปบุญพี่น้องเอ้ยไปตากระบาน้องแทนหายอยู่หวาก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 เห็นคลิปแห่งกระเต็กเออทิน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 
อืมโทรไปว่าบ่ไปหัวไปแล้วเนาะ
โอ้ยได้ได้
เอาแล้ว
มือสุดท้ายยังไป
ได้ได้ เสียงตุ่มสนั่นหวั่นไหวเหนตับแม่โปดโอ้ย
จะอ่อนแต่เสือ
โทรไปชวนไปเด้อไปบุญชูบ้าบ้าบ้า
บ่ดีมันสิหัก
ไข่มันสิหายมันแหกกาสิอันห้องลงแต่รถนี่ยันเสียงนี่
ว้ายก็มึงมีเงินบ่ซื้อเครื่องเล่นให้มันน่ะ
กระทินยังไม่เป็นไร
กระบอกข่าวว่าเฮ้ยล้อมเครื่องเล่น
คือเครื่องได้ลอมได้บ่เครื่องเล่นนะเอิญ
อืม
ตัวแป้มักสไลเดอร์ตัวทางก็ไปเปิดแห้งแป้ห้านเครื่องเล่น
กระทินยังไม่เป็นแสนปลายบอก เกือบอันนั้นก็รอบละสิบพันหมากรถนะ
รถซิ่งนะ
ช่องรอบสามรอบมันกี่
รถไต่ล่างนะ
อือ ข้าวเดียวสันพอที่แท็กกำลังสิโกยกดหนังหยุดแหละอ้ามันก็หยุดแหละพอที่แท็กแบบห่วยเละเลยเขาว่าตายว่าสันสิบพันกีบข้าวเดียว
บัดออกมานะรถซิ่งนะมีแต่ผู้ใหญ่ๆขึ้นนะ
ตดบ่พอวายเหม็น
ขู่ไผขู่มันเฮ้ยเขาขึ้นนะ
อืม
เออ
เป็นได้จะขึ้นอยู่ด้วยว่าอะไรกันเป็นตะมวนนะพัดนะ
สบายดีพี่เนาะ
มันก็ม่วนแล้วขึ้นไปอันขี่ต่ำกะโลด
ไป กูน่ะไปนั่งหัวควนกระเทยอย่างวะนะ
น้องสาวหล่าน่ะจะพาอันมินี่ขึ้นหาครับบ่เป็นว่าซั่น
สมุนไป
ของว่าแต่เขาเปิดมันก็ไปเองโหลดโหลดนะแล้วแต่แต่แล้วแต่เฮาสิหมุนพวงมาลัยพามันไปหักมันนะพาเฮาไป
เออ บางนี้ว่าเฮากับ
หากหมุนพวงมาลัย
หักหักมุนแต่พวงมาลัยมัน
มันมีบอลเหยียบคันถ้าบ่เหยียบในตีนมันก็บ่ไป
อืม แบบว่าเออ
เออ ให้ตีนถ้ามันมีบอลเหยียบ
บ่แม่น 15,000บ่บ่นั่นน่ะ
จาก
ปีแล้วนี่15ได้ค่ะว่ะปีนี้จังว่า20บ่จะเอ้ยเย้ยๆๆๆแขนจุ่มถ้วย
เอาสิจอดให้
แพงเด้อเขาว่ะ
บักห้ามอย่าขึ้นอย่าอันอันอะไรเลยลูก อย่ากินหลายได้
ที่กับแพงเลยจ้ามือน่ะหาร้าน
นั่นแหละคนขายจังบ่หลายปีนี้
อืมสามมื้อ
อิหยังจะว่าซ้ำมือหาได้
แต่เก่าคนขายน่ะชุดทางบ่แม่นที่ปีเฮาไปน่ะ
อ่าสามมื้อหาละ
ให้พวกหาน้อยได้จ้ะ
จาก
หมากสไลเดอร์และมันสิได้หลาย
มือหนึ่งยังได้บ่ฮอดล้านยังซ้ำมือ
ลายกับบ่ลายดอกมันลาย มันลายอันมันก็เลยดึก
ปีแรกนี่บ่ได้หลายเนาะหญ้าอันเดียวเนาะมันคืออะไรเด้อเนาะ
อืม
ปีนี้สี่
ห้ามพูดกับมี
สี่มินี่ว่าสี่ป้าเห็นแต่สามมาเสียงกันอยู่เมื่อคืนป้าดำสี่
สี่อัน
ส
ตัวเลียนน่ะ
อันน้อย
าม
ก็สามแม่
สี่
ทั้งผู้อีกอันหนึ่งทั้งหานหมอลำเลืองค่ะเด้เห็นอยู่หานหมอลำเลือง
สี่
เส้นของมันมันก็เยอะ
ลำเรื่องบ้านได้นะเฮ้ย
จัก
คืนสุดท้ายมาลำเรื่อง
อากาศก็หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นๆ
อีแม่อยากไปอยู่นะ
ฮะ
อีแม่น่ะอยากไปอยู่นะ
มือนี้
ฮะ
คืนนี้กลับมาคืนนี้ วันที่สิบสี่กับวันที่สิบห้า
เขาว่าบ่เอิญ
มื้อแรกนี่ที่ลำเรื่อง
เขาแจกเลยไปเบิ่ง
อีแม่น่ะอยากไปเบิ่งลำเรื่อง
ว่า ว่าอีกว่าไปยิงเพื่อนไปยิงโซ่ไปพังลำเรื่อง
บางครั้งก็มือสุดท้ายจังครับ
แขนเสือแขนเสือ
มือสุดท้ายจะไปน้ำเวทินน้ำอันเอาแท็ก โดย
ไปบ่มืออื่น
บ่ได้ได้บ่ได้แม่นคนขับรถ
ส่วนผู้แท็กคุณผู้แท็กไปนะพาไปแน่มือสุดท้ายแล้วก็พาไปโทรให้อานิลงมา
แขนเสือนะคือเนี่ยเอิญ
ตอนนี้นะแบบอืมไปกับไปไปพ่อมืออื่นเลยมับ
ฟังความปู่รู้ก็
ไปกับไปแล้ว
ไปว่านี่ก็ยังห่วงตัวงัว
หันชวนไปกับไปบ่พ่อหันมือสิไปแฮะ
เนาะอย่างงัวเธอหิว
อืมเอ้ยผู้หญ้าผู้แต้มคิ้วให้ก็คัก
เขาเต็มที่มาครับสิดูฮะ
แขก
แท็ก
อย่าลีลวกลวกแล้วกินน่ะ
ใครตัดผมให้ ใครจะตัดผมให้นี่เนี่ยในหูนี่ใครตัดแท็ก
มันกินเฉย
บางครั้งอย่ากินหลายๆลูก
เขาไปยัง
กับอันอิหยัง กับปิ้งกับปิ้งปลาทู
โอ้พอน้ำยำ
เลาะกินกลางบ้าน กินอยู่เรือนมันบ่กิน ต้องเลาะกลางบ้าน อยู่เรือนอีหนาใหญ่เรือนอันเขาอันเปอร์เซ็นต์กิน
แขกหน้ากระซุ่มใหม่แห่งเสียเพลงกว่าเก่าจะเป็นซาดจะเป็นซาด
ไม่ต้องพูดไม่ใช่หน้ามือ
อ่าบ่แม่นหน้าเฮาสิเฮ็ดอะไร
เอานาหลวง
อืมซื้อเอาคืน
ป๊าบเบิดหลายหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อแล้วมีแต่เห็ดกินซื่อ
เฮานี่แหละซื้อเอาคืน
ติ่งนิ่งติ่งนิ่งติ่งนิ่งติ่ง
จึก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 
เห็นดู
น่าจะคล้องผลมาเสียเงินจะเป็นซาด
น่าจะคล้องใช้หนาหลัด
ๆน่ารักน่า
เฮาน่ะอาศัยเขาเห็นได้นะเสาเขาเห็นได้
แหน่บัดซื้อได้ซะซื้อเฮ็ดหยังซะ
เจ้า
ซื้อซื้อไว้แล้ว
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อก็ซื้อกันที่ซื้อแล้วหางหลาดรวมบ่ได้ขายให้เฮา
อืมแล้วเขาก็มาเก็บเฮากูปีมันเก่า
โอ้
เที่ยงนาของตาแม่พี่น้องเอ้ยอากาศก็ลมหนาวๆมื้อวานกับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจักแลวิดบุญ
บรรยากาศอย่างนี้เจ๊ดำบอกว่า กูจะเอาผู้บ่าวน้อยมานอนนำ
อ้าวกลางคืนน่ะหนูน้อยนั่นมันสลามันบอกหนูน้ ไปตัวนึงที่ไปไปฮีบไปฮีบเอิญข้าประดำไปบุญเด้อประดำอย่าแต่เพิ่นแล่นขึ้นไป
อืม
แล่นไปจะได้แล่นแล้วมาอีก
เป้าพี่น้อง
ลูกฮีบลูกฮีบ
เสียงยังพี่น้อง
เงิน
มื้ออื่นอันพาประดำไปบุญในเด้อประดำอย่าได้ปัวแห้งแห้ง
บ้า
เออ
มื้อเช้าเป้าอืมอืมบัดยามมื้อเช้ามาไปโรงเรียน มีเด้อเป้าโรงเรียนมาตรงเรียนไปบุญอืมเดี๋ยวไปแต่เช้าแต่เช้าอืมแต่เช้าแต่เช้าบ่ใช่จูแต่เช้าแต่เช้าสิบโมงยังบ่ได้ออกแต่เฮือน
อ่าอ่าจิ้มเจ้าไปหอย
อ๋อ ดูมา
ทางอยากออกอันนี้เหรอ คือมาแต่เจ้าแต่เสียวแท้โอ้ยจะสิเมื่อยแล้วอ่ะ
จะอื่นน่ะมึงอะไรวะซะ
อ้าวกูไปหามึงมา
อืมรถจักรบนฝากรถจักรนะเฮ้ย
จะขั้นเท่าไหร่เอิ้น
อยู่นั่นมองได้บ้างมองพาลงจาก
ติดป้ายได้ซะ
อยู่เฮาไกลเขาบ่
อืม
เอากายเขา
อืม
ติดป้ายได้ซะ
มองเก่านะเอิญ
ทิปอืม บ่
มองใหม่บ่
อืม
อ้าว
บัดสิออกมาบาดนี้
หามเอ้ยพอแล้วลูกพอแล้ว แม่ว่าพอแล้วลูกกินสมนะ
เบิ่งบ้านน่ะนะพ่อยกแล้วสิออกมา
มากเท่าได้กับสมนั่นได้
ย่างขึ้นบนไหนย่างน้ำรถหนได้คันสิฟ้าจอดอยู่ใกล้ๆนี่อีแกเด้มึงจะไปไสวะซั่นบ่าฮิบบ่ามีกะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
เจดำลงที่
มึงจะไปไสเอาไปไปหาโหลดเฮ้ยเบิ่งในดูว่าแต่เจตามก็บ่ามีลงที่
สิปัน สิปันเอ็นอีแม่ไปบุญแกงโดนปีน่ะบ่พากันภายภายภายในหาเพิ่นน่ะ ไปบุญแกงโดนไปเบิ่งลำเรื่อง เขาโทรมาจากภายโทรมาอีแม่เสียเด้อว่าซั่นพอตอนนอนก็ไปได้เนาะอืม
แม่ไง
ยกขึ้นจังหวัดจอดอยู่ที่ชั้นเนาะถ้าหาจอดอยู่พี่
โอ้
หาย่างเข้าไปบ่น้องตะเบิงเข้าพอดว่าขึ้นพวก
อืม
เออบามีกันเออ
ลงกำ
อาเอิญน่ะบ่เห็นชาวพรบ่เห็นอัน
อืม
บ่าวแม็กเพราะว่าเพิ่นไปอันเพิ่นมาก่อนชุบเจ้าเด้
เขาถ่ายรูปเขาถ่าย
กูยังไม่เห็น
เซล
เห็นจะเกิดละก็เจอเขาละกูเห็นอย่างไรนักร้องจะท้องยังท้อง
อืม
ขับลงหมักเมียเขา อืม
บ่เฮ้ยจะช่องช่องกูไปสั่งกูกูประทานตั้งแต่อีตาร้องเพลงลงมามีเขา
อืมจะต้องเลยท้องมึงพออยู่ในสายสามมือมึงทันมา
อืม
อืม
ฟังสละไปหลอกตลาดเลย
เขาถ่ายรูปแซวแซวอยู่นักร้องลาวพี่น้องเอ้ย
อืม พอที่แท็กนะควนใจเพิ่นนะเฮ้ยถ่ายรูปให้เขาหน่อยเฮ้ยได้ถ่าหนึ่ง ดีใจแล้วเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นก็ไปถ่ายรูปเฮียงกันกับเรา โอ้
เราก็
เอาแล
ยเพิ่นว่า
เฒ่าเติบแล้วเนาะ
้ว
พอที่แท็กว่าโอ้ยจะมาขี่หลายแถวซะ <laughs> ขี่หลายก็ได้ เขารวยก็ได้วะ
คิด
สิฮะเมนสิห้าขี่หลายวะห้ารวยกับห้า
เขาอยู่ไหน
คนดังผัว
เขาอยู่ไหนเรื่อง
อยู่แถวใกล้ๆนี่แล้ว
เขาว่า
แถวใกล้ๆนี่แหละเขาจังมาได้เนาะสะเนี่ยถ้าแล้วเขามาบ่ได้ดอก
จานเป็น
นายเมืองชัยบุทองเชิญเขามา
บ่เป็น
อืม
คนไหนอยากให้แม่นหรอวะ เออหักช่วงคือช่วงอยู่
ไก่
เพลงเรานะเราร้องแล้วมันบ่ดัง
อืมทำมาหามากินหมี่อะ
อือ
อืม
ร้องผ่านมาได้ปีสองปีแล้วเพลงนี้
อืมอืมอืม
ลงหักเมียเขานี่
อือ
อืมแต่เราเป็นเจ้าของเพลง
แต่มัน อือ
ปากกินหมี่เอามาลอง
เราขายต่อบ่
บางนี้เอามาร้องดังๆ
กับคล้ายกับแม่นกับเขากับเสียดายเหมือนกันเนาะ
อืม
เราเป็นเจ้าของเพลงเราก็ต้องได้อยู่แล้ว
อืมหญ้าแทกกันนะเบิดหลายหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าค่าโตจิมมี่นะแม่มัดขนาดมัดจำยังสี่หมื่นแล้วไปแต่ละงานนะบ่ทันรวมค่าโต
บักกิมมี่บะถือตีนเมียตั้ม
พอเลยได้ลูกพอแล้วเบิดหลายเพียงเลยนะฮะ
เป็นหมาที่ว่ายังว่าพี่
พอเลยลูกพอแล้วน่ะแม่เว้าได้
เป็นยาพากินแสบแสบบ่ฮัมฮะอ๋อ
พอแล้วลูก
แสบแล้วบอกเลขกันบ้าง
บอกเลขนะ
เลขออกยัง เลขออก ออกตัวใด ออกตัวใดลูก ออกยัง อะบอกก่อนนะ
พอแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว
เลขออกยังหวยสิบอกก็บบอกปาดซบได้นี่ ออกยัง ออกออกอุดอืม
เบิดปีศีศาจ
บ่เคยถือ
บอกเคยถือ
เออจะเอาน้ำแล้วเอาเอาบ่วงกับมังโม่ลงมาแต่เออมังโมมังโมยังปิ้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว
สมแต่เพิง สมแต่เพิงตอนหน้าผากมัน
โอ้ยเราเงินจะที่เรากินยังไง
บ้านไปบ้านไหนกูน่ะบ่ได้ได้ยังเลยเฮ้ยแต่แต่ปิ้งไก่ปิ้งสิมหาพันหัวมันเผากับหมากกระทัดมาให้อีแม่ เสื้อผ้าบ่ได้เลย ได้สุดมาให้ปะห้ามสุดหนึ่งสุดสหพัน
อีลาบ่
ก็ได้ว่า
คือใหญ่
อีร้อยก็ได้แต่เกือบ
บ่
ก็ได้ว่าอัน
อิหยังคือถือแต่สูตรหาพัน
เอ้าน่ะบักห้ามใส่น่ะกีฬาสีดำถ่ายคลิปมื้อเช้าน่ะ
อันก็ก็ได้ว่าทุกอย่างสิบสิบพันของนี่
หาเล่นได้เลยสิไปเมาเอาเสื้อผ้า
กันยังบ่เลาะฮอบ่ทั่วว่านนี่นั่น
ไปไหมเนาะพี่น้อง
หึเงินกับเบิดจำ
ไปไหมโลดเนาะพาน้องแทนไปบ้านนี้มือสุดท้ายเด้
โอ้ย
อ้าอย่าเช็ด
อย่าเสียใจเสือลูก
กีฬาทอนสิบพันนะ
เกลือจังล่างลูก อย่าเช็ด
สะออนแต่เสื้อผ้าเสื้อผ้ากันหนาวนั่นแหละ
บ่บ่เสื้อผ้าบ่ได้ละ
จำที
บ่ได้ลายหาดน้อยแต่เก่านั้นชุดพี่เนาะเออว่าไปละหานค่ายเสื้อผ้าคือจะลาย
อากาศมันล่ามลงหอยผก
อื้อเขาเก็บค่าที่แพงเนาะ
ขางวัดตัวนั้นนะ
อันนี้น้อยเดียว น้อยเดียวแล้วมันนานนานน้ำอัน
สามมื้อสามคืน
มันนานน้ำห่างก็จะขายประจำดอกอันนั้นน่ะ
อืม
อืมในข้างน้องปลาน่ะก็จะขาย
ลาเลยเนาะพี่น้อง
มามึงกินเลย
ประจำอันนั้นน่ะ
คลิปหน้าพอแม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้อง